สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS อั้ม พัชราภาแซวประโยคชวนเขิน แอฟนนกุล หารักด้วยใจเธอ หาเจอหรือยัง ละครอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆต่างเฝ้ารอชมก็คงไม่พ้นซีรีส์เรื่องนี้ ซีรีส์จีนเรื่องดัง Find Yourself รักแรกของสาวใหญ่ ถูกสร้างเป็นเวอร์ชั่นไทยในชื่อว่า หารักด้วยใจเธอ โดยผู้จัดเขตฐานทัพ โดยได้คู่พระนางอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับหนุ่มรุ่นน้อง นนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาประกบคู่กันครั้งแรก ล่าสุดวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา ซีรีส์ก็ได้ถูก on air แล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งสามารถเปิดตัวได้อย่างสวยงาม มีแฟนๆละครคอยติดตาม และการ support อย่างเต็มที่ โดยวันนี้หนุ่มนนกุลได้ออกมาไลฟ์สดชวนแฟนๆดูซีรีส์กับสาวแอฟ ซึ่งช่วงหนึ่งขณะที่ไลฟ์อยู่นั้น อั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ก็ได้เดินเข้ามาพูดคุยด้วย ก่อนที่จะมีประโยคแซวน่ารักน่ารักชวนเขินว่า แอฟพูดว่าโปรโมทละครให้น้องหน่อยได้ไหมคะ อั้มบอกละครเรื่องอะไรคะ นนกุลบอกว่าหารักด้วยใจเธอครับ อั้มบอกว่าหาเจอหรือยังคะ นนกุลตอบเจอแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ